สวัสดีทุกคนครับ วันนี้วันนี้เราจะไป ไปไหนวะ ไปเกาะสีชัง
เกาะสีชังไง
ใช่ แต่แบบเป็นทริปแบบ เป็นที่วางแผนนะครับ แต่ว่า วางแบบวันเดียว เดี๋ยวเรารอขึ้นเรือตอน หนึ่งทุ่ม
ซื้อตั๋วไม่กี่ใบเนี่ย
ซื้อตั๋วสองใบ
อืม
ใบละห้าสิบบาท
แพงไหม
ไม่แพง จริงๆอ่ะเราอ่ะเราจะถึงเราจะทันเรือรอบ หกโมงตรง แต่เนื่องด้วยว่าคนขับอ่ะปักหมุดผิด <laughs> ก็ ก็เลยต้อง
โทษโทษคนขับเฉย
ใช่คนขับปักหมุดผิด ก็เลยไม่ทัน
อืม
ตอนนี้ก็ต้องนั่งรอไปก่อน เดี๋ยวเรือออกตอนหนึ่งทุ่มตรง นะ แล้วเราก็ได้เช่ามอไซค์ไว้หนึ่งคัน เดี๋ยวทางรีสอร์ทจะเอามอไซค์มาให้เรา อะไร อะไรครับ
คุณคุณพิธีกรคุณไม่ทำงานเลยอะ
ทำงานบ้านมาดิ
คุณพิธีกรไม่ทำงานบ้างเลยนะ
ฮะ
รีวิวห้องให้ฟังหน่อยสิ
หืม
รีวิวห้องให้ฟังหน่อยสิ
รีวิวห้อง เนื่องจากว่า target เราต้องการห้องที่เป็นเตียง มีสองเตียง ดังนั้น ที่นี่ก็ต้องเป็นเตียงแบบนี้ อืม
นี่คือการรีวิวของคุณใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าก็ก็ถือก็ถือว่าว่าโอเคนะ เตียงเตียงใหญ่ สองเตียง
ไม่
มี โซฟาให้นั่ง แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดตอนเช้าก็น่าจะดีนะ ถึงถึงแบบว่า ถ้าเกิดคนไม่ไม่ซีเรียสแบบว่าเรื่องวิวที่แบบว่าตื่นมาแล้วเราเห็นวิวเลยก็คือออกจากห้องไปแล้วก็เดินไปจุดกินข้าวแล้วก็ไปชมวิวตรงนี้ได้
อืม
เนาะดีปะ
ดีครับ
แล้วเธอคิดว่าไงอ่ะ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ได้อยู่ไม่ไม่แย่ไม่แย่
ไม่แย่เหรอ
ไม่แย่มาก เอางี้ คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่ ในราคาพันสอง
ถามคุณพิธีกรก่อนเลยว่ายังไง ว่าไง
เราให้เราเราเราให้ เราให้หก
ทำไมถึงให้หกเต็มสิบอ่ะ
ฮะ
ทำไมถึงให้หกเต็มสิบอ่ะ
ให้ดีๆนะ ให้หกเต็มสิบ เพราะเราเราว่าห้องห้องมันแบบมันควรโล่งกว่านี้นิดนึง
ถามเนี่ยมึงจะไปร้านไหน
ไตแนน
ฮะ
ไตแน่ ไต ไต ไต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  ไตแนนซีฟู้ด
อ๋อร้านซีฟู้ดเหรอ
เป็นร้านเหล้า
ฮะ
หญิงหญิงเยอะ
อ๋อ
ไหมคะ
แล้วถามว่าจะไปไหม
ไป
ฮะ
ไป
ไป
ไม่ใช่ร้านผัดไทยแนะนำ
เออ
พี่พี่เขาแนะนำ พี่เขาพี่เขาแนะนำ โอ้ยมาดับไฟตอนนี้ใครเขา ลงไปถ่ายรูปให้แม่ดู ถ่ายไงวะเหี้ย น้ำทะเลมาแล้วแม่
ฮะ
เนี่ยนั่งบนเนี้ย
ว่าไม่มีอ่ะ มึงขึ้นยังไงก่อนถามก่อน ขึ้นได้กูถ่ายให้เลย
เหรอ
เออ แต่ขออย่างเดียวมึงอย่าตกลงไปนะขี้เกียจทำศพ
เออว่ะ ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเราเราเราลบหลู่เจ้าที่เจ้าทางครับ คืออะไรวะเกาะอะไรวะ
มันก็เป็นเกาะเกาะเราเอ้ยเกาะเฉยๆอะ
เอาส่วนตัวเหรอ
ฮะ
เอาส่วนตัวเหรอ
มันไม่ใช่ส่วนตัวนะมันไม่มีเลยเลยตรงนั้นก็เป็นสวนเฉยๆอะ ทางเดินวนรอบเล็กๆแต่คือที่มันพีคคือเขาบอกว่าน้ำมันจะลด
แล้วตรงไหน
ช่วงนี้แหละ คือจากตรงเนี้ยหาดตรงเนี้ยเดินเดินไปถึงตรงนั้นได้เลยมันจะเป็นทรายขาว
จริงเหรอ
เขาบอกเมื่อวานจะรู้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
อะไร เนี่ยดูได้เพื่อนเพิ่มมาหนึ่งตัว เห็นไหม
จับมา
เห็นไหม เห็นไหมเห็นเปล่า แดกได้ไหม
เอาแค่นั้นก็ได้ครับไม่เป็นไรดอกไม้
เท่าไหร่คะ เก้าสิบห้าอ่ะทอนห้าบาท
อืมเป็นไงโอเคไหม
อะไร
โอเคไหม
คืออะไร
การการทำบุญ
การทำบุญแบบ
เขาบอกว่าเดี๋ยวพระเขาจะเดี๋ยวพระท่านจะเดินกลับมาทางนี้
ไม่มา
อ้าว ถามกูดิ
เชื่อพี่
กูต้องขับตามด้วย
ใช่
โยวิวัฒนตุสัพพโรโควินัสตุ มาแต่ภววันตรายโยสุขีที่คายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรังบุญกุศลที่โยมได้ตั้งใจกระทำในวันนี้ก็อุทิศส่วนบุญนี้ให้แก่ตัวโยมให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของโยมให้แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วให้แก่เจ้าที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่โยมพักพิงอาศัยให้เปิดทางแปดทางสี่ทิศให้นำพาสิ่งไม่ดีออกไปสิ่งไม่ดีออกไปสิ่งดีเข้ามาปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จผลให้มีแต่ความสุขให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองวันรุ่งเรืองคืนโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เบียดเบียนขออนุโมทนาบุญพุทธังอนันตังธัมมังจักรวาลังสังฆังนิพพานะปัญจโยโหตุบุญรักษาและโยมเจริญ
เร็ว มันเห็นวิวอ่ะ
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเต็มเต็มเลยเนี่ย เต็มเต็มเลย อ้าวเวรแล้วล็อก
จะลง ไอ จี เออแต่แว่นมันมันก็กลายเป็นแว่นดำนะ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันไหนกูจะได้ถ่ายนะฮะมึงวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย
A few moments later.
ก็ไปฝั่งนู้นอ่ะ ก็หน้ามึงมืดอ่ะ
เนี่ยแสงโคตรดีเลย
แล้วกาแฟเป็นไงบ้าง
ไม่หมายก็คือถ้าเกิดถ้าเกิดใครมาที่ เกาะสีชังใช่ปะแล้วก็มาเที่ยวที่สะพานอัสดงอะครับด้านหลังด้านหลังของสะพานอะก็จะมีเรือนไม้ เขาเป็นสถานที่แบบ รับรองแขกชาวต่างชาติ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า เป็นเรือนไม้เขาเรียกทรงอะไรไม่รู้อะ เนาะ ก่อตั้งเมื่อปีสองพัน
ทรงฝรั่งเก่า
ทรงฝรั่งเก่าพศสองพัน
เป็นสมัยเก่า
สองพันสี่ร้อย สามสิบห้า มีกาแฟ ให้กิน หลายเมนูถามว่าราคาแพงไหมไม่แพงนะ
อ
เอืออะอเมริกาโน่เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ก็
ม
สี่สิบเอ้ยสี่ราคามันสี่สิบถึงห้าสิบห้าบาท ชาเขียวแก้วอะไรสี่สิบบาท
อืม อืม
อืม
อืม
ไปไหนต่อครับ
ไปไหนต่อ จะไปไหน
ไป กินข้าว
ที่ไหน มีร้านแนะนำไหม
ไม่มี
เมื่อวานเมื่อวานลุงบอกว่าอะไรนะ
ร้านร้านร้านก๋วยเตี๋ยวปลา ที่ใส่ได้ทุกอย่าง ใส่ไข่หมึกก็ได้ใส่อะไรก็ได้ คือลุงอ่ะไม่รู้ใครนะคือเรานั่งรออยู่ตรงเรือแล้วแล้วคุณลุงก็เดินมาว่าหนุ่มๆไปเที่ยวไหนกันนะไปเที่ยวก่อนเหรออ๋อพรุ่งนี้ลุงลุงก็ไปเหมือนกันลูกชายลุงขับเรืออยู่นี่แหละ แล้วเราก็ถามว่าลุงต้องกินอะไรอะครับที่เกาะสีชังลุงก็เลยบอกว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวปลานี่ร้านเด็ดเลยก๋วยเตี๋ยวปลาแต่ใส่ไข่ปลาหมึกได้นะ
อืม
<laughs> แล้วกูก็เลยมีความสงสัยว่า มันเป็นก๋วยเตี๋ยวปลาตรงไหนวะทำไมไม่เรียกก๋วยเตี๋ยวไข่ปลาหมึก
มันใส่ได้ทุกอย่างนอกจากไข่ปลาหมึกก็ใส่ได้
แล้วลุง แล้วลุงก็บอกว่าใส่นมนี่ใส่ได้ทุกอย่างเลยกูถามว่า ร้านมันอยู่ตรงไหนอะครับลุงก็บอกว่าขับไปเรื่อยๆอะขับไปทางถนนอะเดี๋ยวก็เจอเองอะ <laughs> แล้วแล้วเมื่อคืนก็ขับหาไง แล้วเจอไหม
อืม
ก็ไม่
ไม่เจอ อืมแล้ววันนี้เราจะไปตามหาไหมหรือเราจะแยกย้าย
เรา จะเราจะตามหาร้านเย็นเย็นตาโฟซึ่งเย็นตาโฟอ่ะมันเป็นร้านที่เขาเขาว่าติดหนึ่งในห้าของอะไรอ่ะของแบบที่กินข้าว
จีนเข้าในเกาะใช่ไหม
ใช่เป็นเย็นตาโฟแบบมีหลาย มีแบบเครื่องเยอะ
อืม
แล้วก็เป็นอาหารทะเล
ร้านดังติดหนึ่งในห้าแต่คนไม่รู้จักว่ามันอยู่ตรงไหนนี่แปลกนะ
ถูก
เราต้องไปสืบปะ
ใช่
แล้วถ้าไม่เจอทำไง
ฮะ
ถ้าไม่เจอทำไง
ไม่เจอก็กินอย่างอื่น
ถ้าไม่เจอเปลี่ยนร้านอ่ะ
ใช่ แต่แบบ มหาวชิราวุธ
ว่าความเป็นมาย่อๆเป็นไงบ้างเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้เลยชื่อชื่อตามพระพระนามเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ เป็นที่ทรง ไว้ สำหรับประทับทอดพระเนตร อัสถานประภาคาร ฝั่งนี้ประภาคาร คือประภาคารน่ะมันคืออะไรเราอยากรู้และเป็นจุดชมวิวที่สวยงาม
ประภาคารนี่ใช่ไหม
เออประภาคารที่เขาเรียกว่าประภาคาร
มันคือหอคอย
อ๋อไม่เกี่ยวกับน้ำ
ดูเรือ เวลาใครเข้าออกบนเกาะ มันจะ มันจะส่องไฟโชว์ได้หรือใครมีเหตุอะไรอ่ะ ไอ้บนประภาคารอาจจะมีไฟส่องเอาไว้บนบนทะเลว่าตรงนั้นมันเกิด
เธอทำ
เดี๋ยวดิ
นะนะ
หนึ่งสองสาม
<laughs>
ตากผ้าอยู่ลูก
เอาใหม่ กดลบออกดูด้วยดิ
ว้าว
เออได้อยู่นะเอาใหม่ เอางี้ดีกว่า
ตากผ้าเหรอลูก
ลบออกลบออก เอาอย่างนี้
ลบไงอ่ะ
ก็ก็กดยกเลิกไง
อ๋อโอเค แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่นี่นี่เป็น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 แฟนได้ปะ
ได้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 เอียงเอียงข้างมาหน่อยดิเออ หนึ่งสองสาม
มาดูดิ